มาลุ้นบ่
ลุ้นโชคแล้วว่าสิได้เงินเนาะตู้เนาะตอนนั้นเนาะดีใจเลย
ได้บ่ล่ะไปเอาให้เราได้เท่าไหร่
มีเลขเด็ดบ่ มีเลขเด็ดบ่
บอกเลขหนึ่งว่าตู้
ที่ว่าถึงไม่จะบอกเลข
บอกเลขหนึ่งว่า หัวดี เอาพี่น้องเอ้ยเปิดภาพขึ้นมากับป้าดทุพี่น้องเอ้ย ย่างเลาะทงเลาะทาเด้อพี่น้องเด้อมื้อนี้ ทางบ่าวเวียดเองก็ต้อง ขอกราบทักทายสบายดีเนาะครับพี่น้อง FC กันเบิดสู่คู่สู่คนพี่น้องเอ้ยเนาะ ว่าสิเป็นว่าพี่น้องทั้งฝั่งลาวฝั่งไทยพี่น้องเอ้ย ต่างประเทศนำเด้อเนาะก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง ของบ่าวเวียดบ้านเฮาคือเก่าอีกแล้วพี่น้องเอ้ย พบพ้อกันเนาะกับบ่าวเวียดในมื้อนี้พี่น้องเอ้ยอยู่ทาง พุงพี่น้องเอ้ย ปาดโธ่ เนี่ยแบบสิเนาะพี่น้องเนาะ ได้ควายทึกตู้จักโตเด้พี่น้องเอ้ย มาให้กินหญ้าตามข้างในข้างหน้าเนาะพี่น้องเนาะ มาโตมีหอยเซอรี่พี่น้องเอ้ย ไข่เหลืองกึบอยู่พี่น้องเอ้ย โอ้ย พี่น้องเอ้ยลายลีนี่มันไข่แมงกะดาได้พี่น้องเอ้ย หอยเซอรี่พี่น้องเอ้ย บ่ได้มาหาแต่ดนๆทางเมตูเนิร์ดเฮาพี่น้องเอ้ย มารอบนี้พี่น้องเอ้ย เฮือนซานล้านแปดเนาะพี่น้องเนาะ ก็ถือว่าสำเร็จเสร็จสิ้นพี่น้องเอ้ย แต่ว่าเฮือนซานเพิ่นนี้ แบบแข็งทนทานเนาะพี่น้องเนาะเอาหัวโดนหัวตำก็บ่แตกอันนี้
พี่มานั่งทาน
โต
ได้อยู่บ่
มาตรฐานแท้ โอ้ย ของแท้นี่นี่
ได้บ่ได้บ่ โอ้สบายเลย
เห็นไหมตู้เพิ่นน่ะเกลือไก่นะ เออเด้อ เฮ็ดหยังน่ะ
นั่งพี่นั่งนับมานั่งนี่
ข้านงอมๆแง้มอยู่
บรูดอกสินั่น
อืม
เออ ได้บ่
จัดแจงคักก็ดีดอเนาะเออ เอาบัดนี้จัดแจงแล้วก็สบายดีเด้อสบายดีเนาะโอ้ยสบายดี
เดี๋ยวเราได้ยินอยู่
ได้ยินอยู่บ่บาดที่นี่หูดีเลยตู้
ยันสิรุดแล้วว่ะ
ยันสิหลุดเว้ย
บ่รุดดอก รุดก็มันบ่มีแล้วล่ะ
เอาอันนี้
ฮะ จื้ออยู่บ่ จื้ออยู่บ่นี่ ไผอ่ะ ฮะ
จักไปเลย
จักพี่เด้อ
เอาบายเบิ่งก่อน
จื้ออยู่บ่จักพี่เด้อว่าซั่น
บายดีสบายดีไผจื้ออยู่บ่
จื้ออยู่บ่
ไผจื้ออยู่บ่นี่ จื้อเสียงอยู่บ่ ขึ้นเบิ่งรูปบัตร
เป็นไผมาหาเอา
เว้าแล้วคน
เออ
ความคนมีฮู้
เจ้าจื้ออยู่บ่เจ้าว่าไผนี่ ไผวะ โอ้ยจื้ออยู่
จื้อแต่อันนี้แล้ว
โอ้ บ่าวเวียด บ่าวเวียด
จื้ออยู่บ่
คนเวียดเพิ่นมาแต่ประเทศเวียด
มานำนางนะก็เลยนะบ่
โดย บ่ได้มาหาแต่โดนแล้วมาวันนี้จนได้เฮือนแล้วเนาะ เป็นยังได้ถือเลขบ่ยังได้เฮือนใหม่นี่
แม่งอันนี้น้ำปักบ่
งูตาไปหายิกหาเกาที่
อ๋อน้ำปักเราเลย น้ำมันปักเข้าไปแล้วจนมันจะเจ็บ
น้ำปักจนมันจะเจ็บเลย
เย็นในนั้นอยู่ในนั้นและเย็น
น้ำปักก็จนบ่เจ็บเนาะ
น้ำเลยนะ
แม่นอยู่บ่น้ำ
แม่นแล้วเนาะ
เอากระซ่าเข้ามาให้แล้วแน่เพิ่นว่า
เข้ามามากูเลย
เอ็ดยังอีเด้ตกกระสา
กระป๋องอ่ะ
เออ
เบิกจะเอาให้
อย่าเคี่ยวมาอีกแล้ว เคี่ยวได้อยู่บ่
เราเกิดใกล้แล้วก็ไม่ได้เกิดบ่ดื้อ ตายหายเรา
เนาะ
เจ็บอยู่บ่เฮาคิด
เจ็บอยู่บ่ตู้ เจ็บอยู่บ่ตาคิดนะ
บ่จักครับไง
ได้เฮือนเฮ็ดจังไดเด้จังได้เฮือนนี่เนาะ ฮะ
จ่อยแห้งบ่
จ้อยแห้งบ่ติ ถึกเลขบ่จังได้เฮือนใหม่ว่ะ โอ้ยเพิ่นบ่ได้ยินพี่น้องเอ้ย
บ่เวียดว่าถึกเลขบ่ ถึกเลขบ่วะ
ถึกเลขอยู่บ้านนี้
เออ
เอาสบายดีเด้อ
โอ้ยสบายดี
โดยสบายดี
แง่เนาะบ่จับแล้วรถ
ได้ยินอยู่เนาะ นี่คือจับเราคักแค่ว่าตาเราบ่เจ็บบ่
ตรงนี้เนาะ
กินกะเป้
กิน
กินกะปิ เฮ็ดได้สินจึงเปียก
ลงอาบน้ำ
อ๋อ
อาบน้ำบนนะ
อาบน้ำ พี่น้องเอ้ย เดี๋ยวว่าถึกเลขถึกหวยบ่แม่นบ่ตู้จังได้เฮือนใหม่นะ เนาะ ก็ดຽວ ຍິນວ່າເພິ່ນໄດ້ລາງວັນທີ 1 ວ່າຊັ້ນ.
ຖືກຫວຍມື້ນັ້ນບໍ່?
ດີໃຈແລ້ວ.
ດີໃຈແລ້ວວ່າຊັ້ນເນາະ. ລຸ້ນເລກຫຍັງຫັ້ນນະ?
ໂອ້ຍ ຂູດນັ້ນກັບນ້ອງກະຕານັ້ນແຫຼະ.
ອໍ ຕັ້ງແຕ່ມາມື້ຂູດອັນນັ້ນເດ້ພີ່ນ້ອງ ຂູດຂອງຂະໜົມເນາະ.
ຂູດເຂົ້າຕົ້ມຂະໜົມ.
ເບິ່ງກ່ອນເດີ.
ເອີ
ເคี້ຽວເຂົ້າມາ.
ຍັງຄ້ຽວໄດ້ຢູ່ບໍ່?
ຄືບໍ່ກິນນົມກ່ອນ ແມ່ນຍັງຕູ້ຊື້ນົມມາໃຫ້ນີ້.
ຢາກກິນ.
ລາວຈຶ່ງກິນ ກິນເຂົ້າໝາກກ່ອນ.
ກິນລາບຊີ້ນກ່ອນຕິເວີຍເນາະ.
ຊື້ນົມມາຝາກເພິ່ນພີ່ນ້ອງເອີຍ. ຄົນເຖົ້າບໍ່ກິນຂະໜົມອ່ອນກໍກິນນົມນີ້ແຫຼະເນາະ.
ເນາະ.
ມັນຍັງກິນນ້ຳອີ່ມ.
ຍັງກິນນ້ຳອີ່ມຢູ່. ບໍ່ໄດ້ມາຫາແຕ່ດົນໆ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ມາຮອບນີ້ເຮືອນຊານລານແປ້ນຈົນແລ້ວ.
ເຂົ້າໝາກນະເຮັດແບບໃດ ແຕ່ງແບບໃດແດ່ເຂົ້າໝາກນະ?
ກະປ໋ອງ.
ເບິ່ງວ່າເຂົ້າໝາກແມ່ຕູ້ແຕ່ງນະ ແມ່ຕູ້ແຕ່ງໃສ່ຫຍັງແດ່ວະ? ໄດ້ແລ້ວ.
ເອີ
ຢູ່ປະ
ຫົວ
ເລາະໄປໄດ້ແລ້ວຕູ້.
ພໍແລ້ວ.
ຍັງແລ້ວ.
ເອົາອັນ
ຍັງ ໃຫ້ແມ່ຕູ້ລາວຈັບເອົາເອງໂລດເນາະ.
ນີ້ຈະເອົາເລີຍ.
ຍັງເຫັນຮຸ່ງຢູ່ບໍ່?
ຊີຟູເດ້ຊະ.
ໂອ້ ກໍແບບວ່າປູນຫັ້ນລະ ເຂົາຍັງມີໄປຫາອີກ.
ອັນດຽວກັນບໍ່ລະຕູ້? ເບິ່ງຢູ່ ເຂົາເບິ່ງກ່ອນ. ເອີ ເອົາຕົວນີ້ມັນອ່ອນນີ້.
ຊ້ອນສອງຜູ້ນ້ອງຕາ ປາດໂທ້ ຍຳແລກຢູ່ບໍ່?
ຊ້ອນສອງເລີຍ ຊ້ອນ
<laughs> ຄ້ຽວໄປຊື່ເນາະ ແຊບເສີຍແມ່ນບໍ່?
ຄືບໍ່ມີຊະ ຢູ່ໃສ?
ໝົດພູເລີຍນະ. ບໍ່ໄດ້ຈັກບອກຕາມາເນາະ ຕາກໍແມ່ຈັກມາເນາະ.
ເຮົາກໍບໍ່ໄດ້ຕັ້ງໃຈວ່ານີ້ແຫຼະມາແກ້ງກໍມາ ອັນວ່າພີ່ແຫຼະ ປະວ່າແວ່ຫາແມ່ຕູ້ແລ້ວປະ.
ເອີ
ແຕ່ວ່າຕັ້ງວ່າຊິມາຊື້ມາຕ້ອນຢູ່.
ເອີ
ເນາະ
ນີ້ມັນບໍ່ມີບ່ອນຂາຍບັດນີ້.
ບໍ່ມີແລ້ວ.
ໂອ້ ອົດແລ້ວຊັ້ນບັດນີ້ເນາະ.
ຊິແຊບຢູ່ບໍ່ຕູ້? ມັນບໍ່ຄົບເຄື່ອງເດ້ນີ້.
ຄັນວ່າແກງໄກ່ກໍຂາດແປ້ງນົວນະ. ພີ່ນ້ອງເອີຍ ຄ້ຽວໝາກຄ້ຽວພູແຕ່ຂາດພູ. ໂອ້ຍເນາະ.
ຂາດແປ້ງນົວແລ້ວບັດນີ້.
ໂທລະສັບຂ້ອຍບັດນີ້.
ເດນະ ເພິ່ນນະ
ເອີ
ມາໃຫ້ບັດນີ້.
ຈັກຕາມາພູກໍຢູ່ທີ່ໂນກ.
พากันลงแกงบ่
โอ้แต่ละเทื่อได้ซื้ออยู่ทางเชนูนบ่
บ่เฮามา
โอ้
ทางนี้แหละ
แล้วก็แก
แวะ
แม่เขามาหา
อืม
จังหน่อยเนาะ
มาทางนี้ก็แวะมาหาเลย
จะแม่คว้ามาแหละ
จะได้บ่ได้ใส่ปูนบ่ตุ
เชิญแล้ว
ค่ะ
คือเห็นทำครั้งแรกซั่นดอก
ยังมีเธอ
โอ้เพิ่นบีให้อ่อน
เออ เออ
ยังหย่ำบ่ได้บ่
อืม
อืม พอแล้วบอกก็ไม่ตู้เพิ่นนี่เนาะ
แล้วทำงานเนี่ยมู่จังอันนี้
อืม
กำไปก็ไม่ได้
อืม
มือจังบัดนี้
เลย
มู่จัง
มือจังโอ
มู่จัง้
โดยโดย
กำไปก็ไม่ได้
เป็นไปแล้วเท่าเลย
เนาะเป็นไปแล้วบัดนี้
ตามอายุ
อ้าเจ้าตัวใช่น้อยหนึ่งดิ เออ เสียบฮอดลาบซีนนี่เนาะตู้เนาะ <laughs> ลาบซีนยังเป็นรองอยู่นี่ได้ ลาบซีนนี่บ่ให้กินเดือนหนึงก็ยังได้
อืบยำได้อยู่บ่เด้
ได้เฮ็ดโพดได้ตา
เอาเมา
ฮะ
จับบีบหน่อยหนึ่ง
อืม
โอ้ยสิมาหาผักหาต้นไม่ใช่มันนี่ก็เอาไว้ขายไว้คิวเด้อ
โอ๊ย
โอ้อีหยังอันนั้น
เอ้า
มันก็บ่ได้เฮ็ดโพดให้สแกล
กล้องค่อยเด้อละ
เขาว่ามันบ่
เมียงอันนั้น
ไม่ยังอะนะ
ตัวนี้บ่ได้นึ่งนี่เขาว่าให้สเกลมันอันนั้น
เออ
มันบ่อันนั้น
อืม เด้อ
มันบ่เน่าเขาว่าพากันมากัดสเกล
โอ้เพิ่นได้เฮ็ดเพาะดอกกระเจียว
โหเขี้ยวกระตุกกระตุ้ยแหลกอยู่บ่เด้บัดนี้เขี้ยวแหลกอยู่บ่ เขี้ยวแหลกอยู่บ่
เลย
คือยังเป็นใบอยู่ท่าน
คือยังเป็นใบอันผู้อยู่ว่าซั่น
เป็นใบแล้ว
เออ เอายาสูบใส่ปากก็บ่เมาเนาะคนเฒ่าเนาะ
มือละกะ
ลูกหลานเด็กน้อยเห็นน้ำนี่พอดีแล้วเมายา
ตัวนี้บ่ทันเข้าตู้เย็นเสร็จมือละกะปั่นกันสามคนเด้อ
เอ อ
โดยสนใจเนาะ
หากกันมันสุกตัวนี้นั่น
ไปหาทางได้คือได้หลายแท้นี่
เนาะ
เราก็เกี่ยวเอาเลย
เออ เวลาเห็นเป็นหมู่เป็นหมู่เป็นตะปวดเนาะ
เนย เนย
หาแบบบ่จักเมื่อยเลยกับบ่ตาเพิ่นตอนนั้น
มันอ้ออยู่ดอกกระเจียวหามันบ่มีเวลาหาเก็บมาพุ่นละดอกมันชอบ
อ้าวเต้ เต้นเนาะโอ้ดอกกระเจียวยังออกอยู่เนาะยามนี้กะ
โอ้ยแทงอ้องามแหละ
เออโธ่
อันนี้มันจะสิแข็ง
ตู้เย็นไว้ดิ
พี่น้องเอ้ย
หนึ่งแหละทั้งเห็ดโพหนังทั้งเห็ดโพคาย ได้ใส่น้ำกันนี้บ่มีเขาถงยางเนาะ มือละก็ไป
เนาะ
กินข้าวกับยังตู้มื้อนี้เฮ็ดพ่อบ่มื้อนี้
ฮะ
แล้วกินเห็ดนี่ล่ะผู้หมู่ผู้
ฮะ
กินข้าวกับแกงเฮ็ดพ่อบ่วะ
หมู่เนาะ
เดี๋ยว
ยำได้อยู่บ่เฮ็ดพ่อผ่าเฮ็ดพ่อนาง
โดยดิ
ก็เอา
แกะเอา
แกะเอาเออเนาะ
กินแต่ทางในบ่
กินละน้อยละนิดเนี่ย
เออ
เยอะละมาหากินไม่ได้
ลาบซีนเพิ่นนี่แหล้วเนาะพี่น้องเนาะขาดไว้แล้วแหละลาบซีนเพิ่นนี่ ต้องได้กินต้องได้เคี่ยวคู่มือแหละ
ต้องสมัครผม
เออ
สมัครพร้อมกินเลยอะ
<laughs>
โอ้ยพากันรุ่น
ถ้าต้องโลกแบบนี้เอาอีก
รางวัลนั่นหัวแอะแอะครับ
อืม
อ๋อมัน
ชุมเจ้าชื่ออันนั่นมารุ่นบ่
ก็ได้ 4-5 ดอก
รุ่นโชคแล้วว่าสิได้เงินเนาะตู้เนาะตอนืนั้นเนาะดีใจเลย
อ ม
ได้บ่เราไปเอาให้เราได้เท่าไรเราอะ
สมมติไปอัน
เออ
นางก็ได้เนาะโอ้
อ้าวบายมันก็อยู่
น้องเอ้ยอ่อนยานได้ป่านนี้เนาะ
โยเนาะ
เออจะแม่นความเขาเว้าได้นางเอ้ยเฮ็ดดิคือเฮ็ดใหม่แต่คือเฮาหาใหม่นี่ได้
โอ
น้อง้หมู
แม่นอยู่
เป็นอะไรชิ้น
อะไรเด้
โอ
มันอยู่ในค้วาม มันว่าจังไดมันอุณหภูมิที่ว่ามันชืดแต่มัน
เก็บ เก็บมาแล้วก็หายเฮา
อืม
ยังอยู่น้ำขี้ดินแน่
โลด ได้อาทิตย์ปะยังคือเก่าอยู่เนาะคือควัดในขี้ดิน้เนาะ
โอ
อ๋อเป็นอาทิตย์แล้วบ่
โดย
โอ้ยบ่เวียดจับมาให้เขาเบิ่งแน่
เนี่ย
แล้วก็คือว่าเป็นอาทิตย์ก็ยัง
เออ
แล้วนี่หมู่แล้ววะแล้วก็ให้เก็บเขาว่ะ
คือเฮ็ดใหม่อันนี้ เออคือยังใหม่อีก
มันแต่เฮาควัดใหม่อันนึงเนี่ยมันยังเป็นรสชาตินึงเฮาใส่ตู้เย็นนะมันบ่ได้เป็นหยังบ่ให้
เออ
เหลืออัน
เฮ็ดเพาะพี่น้องเอ้ยฮะ
ลงเขา
เหลืออัน
เฮ็ดเพาะ เฮ็ดเพาะห้วยใส่ตุกน้ำ
ถ้าไปเจอตรงนั้น
แล้วเล่าแล้ว
มันจึงใหม่
อืม
เป็น
เออไฟฟ้าใส่ตุกน้ำ
ได้จังเอาใส่ตุกน้ำเราอะ
คือเฮาเอามาใหม่นี่
โอ้เวลาก็ใส่กับตู้เย็นเนี่ยเนาะมันเลยแบบชุ่มชื่นพี่น้องเอ้ยบ่
อุณหภูมิพอดีเนาะโอ
คักๆ
้
ใส่สองอันนั้นที่เลยสองแขนเลย
เออ
แบบผู้ใดเจอเฮ็ดได้หลายนี่แบบเฮ็ดแบบคือลาเลยเฮ็ดปวกคือสิแบบ
แม่นมาเลย
นี่เนาะ
แข็งแกร่งเนาะ
คือว่าได้เฮ็ดปวกมันผัดสิบานวันนี้
เขาสาวซุกน่ะเป็นนอกแข็งไว้
โอ
อัน้ เฮ็ดนะ
ล่า
ถ้าบ้านก็ไม่เลยบ่
นอกแข็ง
อันนี้ก็แข็งอันนี้นี่มันแกะก็จะบ่จะได้นี่นี่
เออ เลย
แล้วก็เลย
หนึ่งแล้วบ่แม่ตัวนี้โอ
เออ นึ่ง้แล้วนี่นี่ เมื่อละล้างอีกสักคนเด้อนี่อันนี้ก็นึ่งไปทนะเฮาหากะสิสุกนี่
ล้างเอาก็
เมื่อละ
อืม
ใส่เขา
ล้างล้างคักๆซะก่อน
แถวนี้เฮ็ดพ่อออกลายเนาะแถวนี้
พวกเกิดเสือ
นี่ ทีนี้เอามือล้างรถนี่นะ
ทางบ้านก็ไม่
เลย
เอาใส่
เลยล่ะ
เพิ่นก็ได้ของฝากของต้อนมาให้มื้อ
คองใส่
มา
นี้พี่น้องเอ้ยเนาะ
กระตาแล้วก็ถู
เตียงกลางแต่ยอ
หาทงยางมาใส่ไปแล้วฮะ
เออ
เมื่อเราก็ปั่นกันแกงบ้านดิบ้านเดียวกัน
หา
เออ
แล้วปะ
ทองอย่างใหญ่
ขอบใจหลาย ทางบ้านเพิ่นแบบบ่ได้มีแต่ออกแบบมีน้อยๆ
มันออก
ยก
มันเป็นกระดาษ
หาทองอย่างใหญ่เชื่อเขาแน่แล้ว
บ่มีฮอตทงยางนะเขานี่แนวบ่ได้ซื้อหยังเนาะ
ชาวบ้าน
ผมก็จะนึกเนาะ
ยังมีตอมเพิ่นพี่น้องเอ้ยก็สิมี
ยังวันยังมีติ
มีน้อย
ฮ่าเนาะพี่น้องเนาะ
นางเมนั่นเฮ็ดพ่อพายนี่กินได้อยู่นี่แม่อยู่กำอยู่ไผใบนี่
บ่ได้มาหา
บ่
เอ่อ
ให้พ่อผายบ่นี่
เฮ็ดพ่อหนังเฮ็ดพ่อพายปนกัน
ผลกันเอา
เฮ็ดพ่อหนังดอกดำๆนี่ปนกันเลยนี่
อันนี้กับลูกอะสิเป็นเฮ็ดพ่อผายเนาะมันมีขี้ดินอมเด้
เฮ็ดพ่อพายแต่เฮ็ดพ่อหนังนี่ปนกันเลย
อื ม
อาผาโคกเอา
ยาแล้วตู้
อืม
เออ
บ้ายาไว้จ้ะ
มีแห้งล่ะ
นั่ง
ยังอยู่
นั่งแถวอยู่
อ้ายังบ่แลกยังอันเนาะโอมาชื่อนี่ บุญเอาชื่อพี่น้องเอ้ย ฮ่าโธ่ แน่ลี
นางเมนั่นบ่ได้ไปทางไหนแล้วเขาของมัน
กับบ้านเฮ็ดเขียว
แม่นเพิ่นก็เอาลูกเพิ่นนะ
บ้านทางบ้านโคกเพิ่นเฮ็ดเขียว
ลูกชายอยู่เฮือน
อยู่แต่บ้านโคกเฮ็ดหยังออกบ่
<laughs>
เดี๋ยวนี้น่ะเห็นเพิ่นได้อยู่เฮ็ดปวกกิน
เออ
หากบ่ออกลายแต่นี่ยังบ่เคยกินดอกปีนี้ยังบ่ทันได้กิน
บ่ทางนี้ก็ อันนี้ก็บ่ได้หลาย มันจากเมืองเขาโคกแล้วเขาดูดป่าอ้อยบ่ได้คือนี่แคมบ้านเขาก็ยังดูดอยู่
เขาดูโคกหมด
ว่าเขาดุดปลามันออกเลยแล้วมันมีปัญหาแล้วคนหาลายมันก็บ่ค่อยทั่วถึงกัน
แม่นอะไร บ่ได้ว่าเขาดูดนะ โอ้ยน้องมาแต่ว่านำโลนแอ่งนั้นเนาะโลน
อ
เออ
เอา
ืม
มา
เนี่ยน้ำล้นเองล้นอุแล้วท่าน
มาจะนึกถึงบ่ มาจะนึกถึงบ่
มาแต่เช้าพุ่นแล้วไปสวรรค์
เออ
ก็เลยมา
มาหากินฮอด
ก็มานี่ กินข้าวไปตู้เนิร์ดว่าไปหาไปตู้เนิร์ดกันนะว่า
<laughs> เนาะพี่น้องเอ้ย
มาขอเลขได้มื้อนี้มีเลขเด็ดบ่
อ่ะ
เออ
มีเลขเด็ดบ่
ฮะ
มีเลขเด็ดบ่
เออบอกเลขหนึ่งว่าตุ
ที่ว่าถึงวิจะบอกเลข
บอกเลขหนึ่งว่า เออหัวดี
เจ้าไปตู้บอกเลขคือนึงเจ้าลูกหลานถึงวิจักว่า
เนาะ
เราบอก
บ่เคยถือบ่เคยซื้อเด้ไปตู้บ่เคยบอก
ชื่อนักอยู่
เออ
แล้วไปตู้บอกเจ้าว่าพากันถืออยู่วิจัก กล้าว่าเลขยังสิออกวันนี้
บ่บอกเนี่ยบ่
เออ
กล้าว่าเลขยังในใจ
เออ
กล้าว่าเลขยังในใจไปตู้วะ
จักแล้ว
จักไร <laughs> เลขยังสิออกฉันฮะบ่บอกอะไรบ่
อืม
เนี่ยไปตู้คือบ่บอกเลขซะ
เออ
คือบ่บอกเลขลูกหลานเลย
มันบอกไม่เป็น
บอกบ่เป็น
rồi
เอาบอกแบบเลขงัวเลข เลขงัว บอกเลขสร้างเลขควายเลขเสือเลขแมงม่าแมงมุมพอแล้วเนาะ
เลขงัวก็มี
มันไม่เชื่อกับพวกนี้หมูคอย
คน คนบ่เคยลิ้นเลข
บ่ถือกะยาอยากให้บอกเนาะ
อืม
ที่เขาไม่บอกเลยก็ไม่เชื่อ
อืม
เขาด่าโหแล้ว
อืม
บ่ธรรมดาได้หรอนะ
เพราะว่าคำบอกเลขบ่ถือยันเขาด่าหัวแล้วเพิ่นว่า
คนบ่มักเลขเนาะพี่น้องเนาะคันว่าคนมักเลขนี่โอ้ยที่แต่บ่ถาม
เออก็แม่นนั่นแหละ
ไปได้ลอยเลยเลย
เราบ่ได้ลิ้นเลขลิ้นเบอร์แต่ นั่นแหละ
อืม
รับจะบ่ดีรอมันเพิ่นสิเว้าดูที่
เรายันบาป
แม่น
โอ้ย
เราอะ
เขาใหญ่แต่ไม่แน่
มันเพิ่นสิเว้าไปมั่วซั่วได
ยันแบบเป็นการว่าเขาสิว่ากับตัวเขาสิตู้
้
เดี๋ยวยันบาปบ่
ไปคิดว่าเพิ่นสิเว้าไปที่
อืม
ถ้าบอกบ่ต้าคะแนนบ่
ยันบาปเลย น่ะ เว้นเก็บไว้ถ้าบอกว่าตาผู้เดียวจ้ะ
ถ้าบอกบ่ตาเอาซั่น
นะ
แม่
อืม
ว่าอย่างเดียวไม่ตู้เนาะโอ้ยพี่น้องเอ้ย
เออว่า
ถามเลขก็บ่บอก ถามว่าเฮ็ดจังไดได้เฮือนก็บ่บอกเนาะโอ้ย พี่น้องเอ้ย <laughs> แต่ว่าเฮือนก็มาตรฐานดีเนาะป้าโต
ชัดมาไหวเนาะ
โครงหลังคาเล็กเข้าเล็ก
เสาเหล็กเลย
เออ
หมดเนาะ
โครงหลังคาเหล็กต่างหากพี่น้องเอ้ย คักบาดนี้ช้ำสิอยู่เนาะบ่ต้องปบผ้าปบหนบาดนี้
นอนก็ตื่นสายแล้ว
นอนก็ตื่นสวยบาดนี้
ไปตู้ขาวว่าจะนอนตื่นสวย เห็นบ่ มา เป็นเรื่องคือนอนตื่นช่วยให้ฟันบ่
เออ
ฟันว่าได้ไหน
จักแล้ว
อ่า
มีจักแหล้
มันไปชอบที่
มีแต่ว่าพูด
ทำไปหอบมา
ฟันไปสุที่เพิ่นว่า
เออ ล้างเครื่องก็ไม่อยู่ฉัน
ไปเทื่อกับบ่จื้อ
เออ
แล้วเนาะนอนม่วนว่านอนตื่นช่วยแล้ว
อืม
ไปใส่กะ
อยู่ความไป
ไปเปิด คลิป
อืม เด็กทำเนาะ
ฮ้อนแล้วบัดนี้นะฝนหยุดตกแล้ว
ติบ่ว่าเนาะพี่น้องเนาะโอ
นี่แต่น้ำทาเลย
้ยมาเว้าหยอกเว้าหัวได้แหน่ก็ไม่ตู้เพิ่นนี่บ่ได้มีหยังดอก
นี่
ล้นล่ะ
เอาแล้วแม่มือ
ตอนไปตู้ย่างกับมักบายได้นี่มักบาย
อืม
นางเพิ่นนี่ พี่น้องเอ้ย
มันไม่แน่มัน
ตอนนี้เล่นตอนนี้เล่นไปสิ
เออ
วานกาเนี่ยบ่ล่ะ
ต่อยกล้ามเพิ่น โอ้ยสีดำแล้ว
วาดแล้ว ว่าเวียเพิ่นน่ะสีดำแล้วเฮาน่ะยังประมาณในทำนี่แหละ
ยังว่า
เออเขาบอกคิดได้ว่าไงบ่
สองข้อมือ
ยังว่าเจอ
โอ้เพิ่นก็สี
ใกล้คือกันใกล้สีดำแล้ว
ดำแล้ว
โอ้ประกาศแดด
ยุงกัดกับเข้าอยู่บ่ตู้นี่
จ้า เอ๊ะ
ยุงก็กล้ากินอยู่บ่
ยุงก็สิกล้ากินกัดเข้าอยู่บ่นี่
กัดเข้าอยู่บ่
แล้วเขาบอกมือ
คือว่าแล้วเนาะคนเฒ่าหนังพลอยได้เพิ่นว่าบ่ได้หนังหยาบได้แม่น
อ่ะ นางพลอยบ่ โอ
พ้ลอยได้หนังคนเฒ่า
ยันว่าสนองเนาะ ยันว่าแบบนางหยาบ
อืม
แต่ว่าระดับแม่ตู้เพิ่นนี่ผ้าพันบ่เขา
ผ้าพันบ่เข้าบ่ตู้
แม่นบ่ตู้
บ่เวียดว่าได้รับเจ้าน่ะผ้าพันบ่เข้าว่ะ
บ่ได้พออีกอ่ะ
เออ
อืมครับพลอยหนังคนเฒ่านะเห็นอยู่เคยเห็นอยู่
อืม พออีก
มันยังถือเด็กน้อยกับบาด
อืม
แม่นๆ
อืม
ยังถือกระบะแต่บ่คือแบบว่าอันนี้เนาะเฮาว่าสินางหยาบบ่ได้เนาะ
อืม อืม
บ่แรกก็คนเฮาน่ะสิแบบ เฒ่าคือเพิ่นก็นางพลอยเนาะตอนยังน้อยๆก็พลอยพี่น้อย
อืม
ครับ
อืม
คัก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 เนาะผู้เขี้ยวหมากกระเบิด
ตาก็
โอ้ยเฮ็ดแนวใดบาดนี่
มื้ออื่นสิได้เคี่ยวอยู่บ่มื้ออื่น
อยู่มั้ง เออ
มื้ออื่นได้เคี่ยวอยู่บ่ครูบ่มี
แม่ตู้ เจ้าย่านอยู่บ่หมากระเบิด ฮะย่านอยู่บ่หมากระเบิด
เออ
หมากระเบิดย่านอยู่บ่
เออ ตาก็
ไปก่อนละ
มา
เอาไว้อีกโอ้ยเนาะ
บ่ทิ่มอีกนะ
เฮาซื้อหมากระเบิดมาให้เจ้ามื้อนี้นะ
ไม่ใช่เมายา
บ่เวียดเอาระบาดเอามาระเบิดแล้วค่ะ
เออ
เนาะโคตรหนึ่งน้ำถุงนี่นี่นี่เห็นบ่นี่เห็นบ่เหลี่ยมมันนี่เหลี่ยมหมากระเบิดนี่
เดี๋ยวว่าเอาเงินมาให้ซะดอก
บ่แล้วเนาะตัวคนเฒ่าบาป
ซื้อ
ชื่อนมเนาะมาต้อน นมเล็กแต่ซอยพี่น้องเอ้ยว่าหมากระเบิดว่าให้เราตกใจชื่อดอกเด้อตู้เด้อนม เบิ่งมาแล้วก็อุ้ย
ซื้อนมมาบำรุงคนเฒ่า
อืมแต่
บำรุงแล้วก่อนว่า
ก่อน
ใหญ่บ่ทันหมู่อีกเทื่อ
ไป มีแหง
เออเอาใช่ละเอาใจถุงยางนะแม่จะเอาใส่
อืม
เออเพิ่นสิได้ถุงยาง
อยากได้ถุงยาง
เอาใส่ให้
โธ่พี่น้องเอ้ยเบิ่งเอาเงินไว้ให้ตู้เพิ่นซื้อผู้ก่อนจัก10จัก20พี่น้องเอ้ย ตู้ ด้วย เอาเงินไว้ซื้อผู้นี่ เอาเงินให้ซื้อผู้
ไม่ เขาถือเฮ็ดแล้ว
เออ
เขากินเชื่อ
เราไปก็ให้คือเฮ็ด
เออ
แล้วคิดว่าเฮาซื้อเฮ็ด
เอาเงินไว้ให้ซื้อผู้
เอาเงินไว้ให้แม่ตู้ซื้อผู้เคี่ยวข้าวหมากแซ่บ
เออ
เออเพิ่นบ่ได้ยินพี่น้องเอ้ย
พระเจ้าอวยพรเด้อจะดีไม่แห้ง
ๆสาธุนำกันนะพี่น้องเนาะ
อาจารย์ก็ปกคลุมเขากวางเขากวาง
พี่กันแม่เก้ามือหนึ่ง
สา ธุ
ลงเด้อ
พี่กันแม่มือหนึ่ง
มันทะเลย
โด
บ้ายังอ่อนอยู่พี่อะไร
ยโดย สาธุพี่น้องเอ้ย
เออพี่กี่นึง
<laughs> ที่แล้วมาหาคนเฒ่าพี่น้องเอ้ย
พี่กันรถหามือหนึ่งค่ะ
โอ้หยอกว่าหัวกันไปแหล้วกับตู้เพิ่น
เออ พี่กันรถมือหนึ่งค่ะ
<laughs> ไม่ซื้อหมากซื้อผู้เคี้ยวเนาะปันกันพี่น้องเอ้ยผู้เล็กผู้น้อย แนวใด
ชื่อเขาไปหา
ให้แม่ตู้เรา
คันถึกเลขนี่ให้หลายกว่านี้
เย็บเนาะ
ครับเฮ็ดได้เลขก็บ่บอก
ไปหาซื้อ
แม่ตู้ข้าวหมากคำพูดแล้ว
มะม่วง
ไปหาซื้อมะม่วง อยากมะม่วงสุกบ่ โอ
เอาสนีเฮาสองใบเลยนี่ตู้
้
เออ เขาอยู่ดีไม่แห้งนะ
โพจูบอยู่ที่ม่วงเนาะ
ว่าเขาขวาง
สาธุพี่น้องเอ้ย
มันเถอะเนอะกินเบียร์มองจบนี่ให้ลงเนอะ
โดยสาธุเนาะ
มันเถอะ เขาลุกมาคนเขามาหาได้ มีแหงเนอะ ความเขาขวาง สาธุพระเจ้าอวยพรช่วย
สาธุเนาะ
<laughs> สาธุเนาะ
พี่น้องเอ้ยไปตู้แล้วนี่
ถึกเลขหกตัวเนี่ยเด้อฉันตู้เอ้ย
คักขนาดเลย
ทั้งมีตู้ก็ขอให้อยู่ดีมีแห้งเด้อสุขภาพร่างกายแข็งแรง อย่าเจ็บอย่าเป็นได้
อยู่ดีไม่แห
มีตู้เฮาขออนุญาตถามเจ้า
้ ง เออ
ว่าถ้ามีตู้นี่เข้าศาสนาคริสต์บ่
เออ
โอ้แต่พอคือนี่ว่าอันพระเจ้าอวยพรสะดอกก็สิว่านี่นะเพราะว่าทางป้าเพิ่นเข้าแล้วเพิ่น
หาทงอย่างนะ
ว่าพระเจ้าอวยพรหั้นนะ
อืม
ก็เลยว่า
คนคิดแล้วก็ไปเองเนี่ย
หาทงอย่างเขาจะกว่า
คิดสงสัย
วันที่หนึ่งก็หยุดเนาะ
ทงอย่างก็ไม่มี
อืม
เอาโอเคพี่น้องเอ้ยพบพ้อกันในคลิปต่อไปเนาะ
จะเอาเชือกที่ได้ค่ะ
กายก็ยังไม่พอ
คลิปนี้ก็เอาน้องแววตา
ครับ
สบายด
โดยสบายีดีเด้
สบายดีเด้
อสบายดี
อโด
ได้ข่อยได้เจ้าหน้าที่แล้วข่อยเป็นเดี๋ยวมีเจ้าแล้ว
ย 19:48เนาะ
โอ้เนาะพี่น้องเอ้ยนั่งกันต่อไป
พี่น้องเอ้ยทำเวลาหน้าที่พี่น้องเอ้ย พี่น้องเอ้ยพบพ้อกันในคลิปต่อไปนะพี่น้องเนาะคลิปนี้หากว่าผิดพลาดประการใดก็ต้องกราบขอโทษขออภัยน้ำลายๆพี่น้องเอ้ยเอาท้ายนี้ทางบ่าวเหยียดเองก็คือใจขอตัวลาพี่ลาน้องไปแล้วพี่น้องเอ้ย
อีกนี่เนาะ
ฮะคือว่า ลงมาหาไม่ตู้เพิ่นพี่น้องเอ้ยโอ้ยเว้าพื้นเว้าเพนแล้วก็
มาเวลากินยางมาปากแดงๆนั่น พูดเด้อ
บ่ค่อยได้ยินพี่น้องเอ้ย
กินยังปากคือแดง
บ่ค่อยอยากได้ยินเนาะพี่น้องเนาะเอาผิดพลาดประการใดต้องขอโทษขออภัยน้ำลายๆพี่น้องเอ้ย
บ่ได้ดอก จังได้จะแม่ไปหาเฮ็ดจะมานอยู่บ่
เอาเนาะพี่น้องเนาะทางบ่าวเหยียดเองก็คือใจขอตัวเจ้าคลิปก่อนเนาะพี่น้องเนาะ
อยู่เนาะ
โดยเอาโอเคพี่น้องเอ้ย
บ่ได้ก็เกี่ยวเราสินะนี่เนาะ
สิ่งใดขอให้พ่อพี่น้องเนาะอยู่ดีมีแห้งกันเบิดสู่คู่สู่คนเด้อความเจ็บจะได้ความไข้อย่ามีปรารถนาสิ่งใดสิ่งใดขอให้ได้
บ่เท่ามันแน่นั่นได้
ตั้งใจมุ่งมั่นปรารถนาเด้อเนาะเอาท้ายนี้ทางโอเยเองก็คือใช้ขอกล่าวคำว่า สบายดีสบายดีพี่น้องเอ้ยบ๊ายบาย